ซึ่งอยากจะบอกว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่น่ากลัวนะครับผมในโลกของปัจจุบันนะฮะ ซึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่ากลัวที่ Unreal นะฮะต้องคำนึงถึงไม่ใช่ Unity นะ Unreal ไม่ได้กลัว Unity นะ Unreal กลัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Legacy CG World นะครับผม ก็หายไปหลายเดือนนะครับผม ผมไปทำภารกิจมานะครับผมดูจากผมก็น่าจะรู้แล้วนะฮะผมหนีไปบวชมานะครับทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยหายไปนานเกิน วันนี้นะครับผมได้แรงบันดาลใจนะครับ ผมดูช่อง YouTube ของพี่นายอาร์มนะครับผมซึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Unreal Engine 5 นะครับผมซึ่งสรุปออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง Unreal Engine นั่นแหละ ถ้าเกิดมันมาใช้ในวงการ Animation มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดไม่ได้พูดเกี่ยวกับแนว engineer หรือวิศวกรรมทางโปรแกรมอะไรอย่างนั้นนะ ผมจะมาพูดถึงคนที่ใช้งานมันจริงๆนะครับผม ซึ่งในส่วนที่ผมจะพูด ผมจะไม่ได้พูดในของ develop ของเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมจะพูดของการจัดแสง render เพื่อไปทำงานของ Animation นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นขอบอกไว้เลยว่าหลักการในการทำงานของ Animation และหลักการทำงานของเกมจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผม เราจะสังเกตได้จากการที่เราเล่นเกมนะครับผม เรานะฮะผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะตอบโต้อะไรกับเกมได้ หรือเราเป็นผู้คุมเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราคลิกตรงนี้เกมก็จะไปแนวทางนี้ เราหันหัว หันหน้าหันตาเดินขยับเกมจะทำตามที่เราสั่งนะครับ ซึ่งในหลักการของ Animation นั่นคือทำให้ผู้ชมนะครับได้ดูอย่างเดียว ซึ่งหลังกล้องเทคนิคอะไรต่างๆ ไม่รู้แหละกระบวนการวิธีจะใช้งานยังไง แต่ผลสุดท้ายออกมาคือจบคือสวยโอเคดูพอใจนี่คือหลักการของการทำแอนิเมชันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้ดูคลิปของ Unreal Engine 5 มันจะมีประโยชน์กับงานแอนิเมชันยังไง ถ้ามันสามารถเปิดใช้ให้ user อย่างพวกเราได้ใช้งานจริงๆนะครับ ซึ่งบริษัทใหญ่ๆ ที่ให้เงินทุนในการสนับสนุนก็ได้ใช้งานไปละ ผมก็ไม่ได้มีตังค์120 กว่าล้านเหรียญนะครับผมว่าอยากได้ใช้เวอร์ชันนี้ก่อน ผมก็เป็น user รอไปกับทุกคนนั่นแหละครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับทุกคนอยากฝากให้ทุกคนกดไลค์เพจของเราหน่อยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำเพจขึ้นมาแล้ว และจะเป็นเพจที่รวบรวมเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับข่าวสารด้วย แล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลในช่องของเรานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเร็วๆนี้จะมี short แอนิเมชันจากทางช่องเราโดยที่ render real time จริงๆนะครับผมก็ไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราไปดูคลิปแล้วผมจะมาอธิบายกันว่า เราจะสามารถไปประยุกต์ใช้อะไรกันได้บ้างนะครับ ไปเลยมาผมจะดูนี่เลยนะครับผมเปิดฉากมาก็อลังแล้วนะฮะนี่คือ Unreal Engine นะครับผมซึ่งรันผ่าน PlayStation นะครับผม ดูนี่นะครับผมความวิเศษของโปรแกรม บอกไว้เลยว่าความวิเศษของโปรแกรมนะฮะซึ่ง Unreal Engine 5 เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเขาโฆษณาว่าไม่ว่า polygon นะครับผมจะใหญ่และจะหนักแค่ไหนนะครับ โปรแกรมนะฮะมันจะคำนวณให้เราใช้งานเท่านั้น ความหมายก็คือเราไม่ต้องไป retopo เพื่อให้โมเดลของเรานะครับผมเป็นระดับที่ low นะครับผมซึ่งโปรแกรมจะจัดการให้เลย เราสามารถเอา asset ที่แบบทำงานมา 100% ก็สามารถที่จะทำได้เลย ซึ่งข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันนะ เราไม่ต้องไปทำ LOD นะครับทุกคน ซึ่งในการทำของ LOD เนี่ย เราต้องนำโมเดลนะครับ ไปแบ่งนะให้มัน low ไปแบ่งให้มัน low นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีคุณภาพที่ต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลง ต่ำลงตาม step ที่เราวางไว้นะครับผม ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ มันก็สามารถเอามาใส่ในซีนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาทำ retopology ของเราเลยนะฮะ มันง่ายนะครับผม จะบอกว่าในการทำวิชาคือมันง่ายต่อการทำงานจริงๆนะทุกคน ดูนะครับผม เนี่ยที่เขาบอกนะครับผม ไอตัวเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ย no normal map คือความหมายของเขาคือเขาเอาโมเดลชิ้นนี้นะครับผมใส่เข้าไปในซีนแล้ว render จัดแสงเลยครับ เขาบอกว่า polygon นะครับผมตัวนี้นะตัวค่า mesh ตัวนี้นะ 30 ล้านเส้นนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเอา 30 ล้านเนี่ยไปอยู่ในซีนมายาเยอะๆเนี่ยแค่ตัว 2 ตัวเนี่ยก็เริ่มกระตุกแล้วนะทุกคน และยิ่งอยู่ใน object ตัวเดียวกันนี่คือแบบหมุนก็หัวแตกแล้วนะ ถ้าใครเครื่องไม่แรงเนี่ยก็ลำบากนะครับผม ซึ่งทำไมเขาถึงพูดคำนี้ครับ เราจะสังเกตได้จากเราตอนที่เราเล่นเกมนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าโมเดลของเกมนะครับ มันค่อนข้างที่จะคุณภาพที่ต่ำมากนะครับผม มันจะ low polygon มากๆ ซึ่งทำไมเราเวลาเราดูอะแล้วเราเห็นมันมีความลึกมีมิติ เพราะว่าเขาใช้เทคนิคของ normal map นั่นเองครับ หรือเป็น bump map ที่เราเห็นนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นการเอาไว้หลอกนะครับผม หลอกการชิ่งของแสงให้มันดูมีความลึกมีความสูงที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะครับผม นี่เป็นเทคนิคที่เขาใช้ ซึ่งเขาเคลมว่าไม่ต้องใช้ เอามา asset 100% เอามาใส่ได้เลยครับ แล้วทำการ retopology ให้เองนะฮะ ในโปรแกรมเขาทำให้เองนะครับผม เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับ นี่คือทำให้ artist สามารถทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับผม Lumen นะครับผมมันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับผม หรือจะเทียบง่ายๆว่ามันเปิด GI นั่นแหละ ถ้าในวงการ Animation อาจจะใช้คำว่า Global Illumination นะครับผม ก็คือการเปิด GI นั่นเองฮะ ซึ่งการเปิด GI เนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยฮะ มันมีความมี Dynamic Lighting ก็คือมันมีความที่สมจริงนะครับผม มีการชิ่ง มีการกระเจิงของแสงที่วัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งอีกวัตถุหนึ่งอันไหนที่มีค่าที่มันสะท้อนมาก มันก็จะชิ่งไปชิ่งมา มันทำให้ภาพนั้นเกิดความสมบูรณ์ และก็เกิดการกระเจิงแสงที่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับผม ซึ่งทำไมต้องใช้เทคโนโลยี Lumen ครับ ซึ่งมันจะเลียนแบบ Ray Tracing ครับ ซึ่งใครนะฮะที่ไม่มีการ์ดจออย่างผม <laughs> ไม่มี RTX ก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้นะครับผม และเทคโนโลยีนี้มันยังประหยัดทรัพยากรนะครับทุกคน มันประหยัดทรัพยากรคือมันจำลองตัวเองอะให้เหมือน Ray Tracing แต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ถึง แต่มันก็สามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับผม ดูแสงนะฮะทุกคน เราจะสังเกตได้แสงนี่ที่เวลามันไล่เฉดนะครับทุกคน เนี่ย พวกเนี้ยดูมันสะท้อนไปสะท้อน เห็นไหมมันสะท้อนวัตถุดูข้างหลังมันไม่มืดนะ สังเกตว่าสีดำนะครับผมมันไม่จมลงไปนะทุกคน ถ้าเป็น Unreal เนี่ยเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะเป็น Unreal 4.25.1 นะครับผมในการ Lighting เนี่ยแสงที่จะเบิ้ลเข้าไปขนาดนี้ต้องเบิ้ลได้มากเลยนะครับผมแล้วก็ ต้องใช้ไฟหลายดวงถึงจะสามารถได้จัดการตรงของ ความมืดให้ได้แบบนี้นะ ดูมัน reflect กับ พวกทั้ง particle reflect กับ หลายๆอย่าง นะอันเนี้ย particle ที่เราพูดถึงนะครับผมในการเนี้ย เขาใช้เทคนิคนะ เทคนิคที่เขาใช้ก็คือเป็นเอาพวกเนี้ย จำลองเป็น particle เลย particle แบบการกระทบเจอแสงปุ๊บมันวิ่งอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ มันมี react กับ เขาเรียกว่าอะไรรอบข้างได้มากขึ้น ดูแสงที่เขาใช้สิ คือผมประทับใจ lighting มากเลยนะ เพราะว่า ผมทำงานเนี่ย ผมใช้ Unreal ในการจัดแสงเนี่ย คือ แค่นี้ก็แบบรู้สึกสุดยอดแล้วนะ ถ้าเราได้ใช้ Unreal 5 จริงๆ ในการทำ Animation เนี่ย ผมว่าการ render real time เนี่ยเป็นอะไรที่ มันสุดยอดแล้วนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถ้าได้ใช้จริงๆนี่คือคงว้าวทำไปด้วยคงว้าวไปด้วย นี่ ดูสิ เนี่ย ดูแสงเนี่ย มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะที่จะแบบให้มันกระเจิงของแสงได้เป็นไปถึงในส่วนที่มันมืดนะฮะ แล้วมันสามารถ real time นะทุกคน เนี่ย ทุกคนสังเกตตอนมันบิน ทุกคนเห็นมันบินไหม เนี่ย ทุกคนสังเกตตอนบินนะ ดูดิ มันบินได้เร็วขนาดนี้นะครับผม ซึ่งจริงๆนะคลิปนี้เขาพยายามนะครับผมจะให้ดูว่าการประมวลผลของ Engine ของเขาเนี่ยมันเร็วมากนะฮะ คือระหว่างที่ โมเดลเนี่ย ระหว่างที่ตัวละครนำไปเนี่ย ทุกอย่าง element ทั้งแสงทั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะทุกคน แล้วก็มันโหลดมาได้แบบ perfect มาก ซึ่งถ้าจะเอาซีนเนี้ยไปอยู่ในโปรแกรมมายาเทคนิคที่เราใช้กันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเทคนิคของ Foxy นะครับผม ซึ่งมันจะเห็นหน้าต่างของตอนที่เรา render นะครับผม แต่อันเนี้ยคือมันทำไปด้วยนะครับ มันโหลดไปด้วย พร้อม fog เนี่ย พร้อมบรรยากาศ พร้อม อะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลยนะทุกคน เนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไง มันเยอะไปหมด ในภาพเดียวเนี่ยคือมันเยอะ มันเล่าได้หมดมากจริงๆ ซึ่ง เราสังเกตนะเวลาเราเล่นเกมนะครับผม เวลาเราขยับกล้องกว้างขึ้นกว้างขึ้น เราจะสังเกตไหมว่าโมเดลของเราหรือว่าภาพของเรามันจะค่อยกระพริบกระพริบกระพริบ ที่บอกนะครับ มันจะมีคำว่าเทคนิคของ LOD นะครับผม หรือว่า Level of Detail นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เครื่องของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยประมวลผลได้เยอะมากขึ้น เพราะว่าเรายิ่งกว้างนะครับผม เราจะยิ่งเห็น element ต่างๆที่ได้เยอะ แต่เมื่อใดที่เราเข้ากว้างปุ๊บเทคโนโลยีนี้ มันก็จะมาลดทอน ลดทอน ลดทอน เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะ run และ smooth ได้นะครับผม ซึ่งพอมา Unreal Engine 5 แล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปทำเรียบร้อย เราไม่ต้องไปทำ เอามาใส่ Asset ได้ 100% ทำมาแบบไหนใส่ไปแบบนั้น ภาพออกมาเป็นแบบนั้น ซึ่งโปรแกรมจะจัดการให้เองนะครับผม ซึ่งเนี่ยแหละคือความฉลาดที่ผมอยากจะลองเล่นมันมากเลย ทุกคนดูนะครับ สวยงาม สวยงาม แค่เห็นวิดีโอแค่นี้เราก็สามารถที่จะฟังเรื่องราวหรือว่าเห็นอะไรต่างๆ ที่เกิดเป็นนวัตกรรมนะครับผมทาง Animation ซึ่งจริงๆ Unreal Engine เนี่ยก็นำมาใช้ในสื่อของภาพยนตร์แล้วในหลายๆเรื่องนะครับทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่น่ากลัวนะครับผมในโลกของปัจจุบันนะฮะ ซึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่ากลัวที่ Unreal นะฮะต้องคำนึงถึงก็คือ Blender นะครับ ไม่ใช่ Unity นะ Unreal ไม่ได้กลัว Unity นะ Unreal กลัว Blender นะครับผม ซึ่งเขากลัวยังไง ไว้ติดตามข่าวสารแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันใหม่ครับผม และอย่าลืมฝากติดตามเพจ ซึ่งชื่อเพจของเราก็จะตรงกับ Channel ของ YouTube เลย จะมีอะไรอัปเดตกันสำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
I felt like I could gain the ocean.